แบบฝึกหัดที่หกนะคะคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนเขียนตัวเลขแล้วเขียนเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับลงไปในช่องว่างนะคะ ให้นักเรียนนับ วงแรกก่อนนะคะ ดูตัวอย่างเป็นหลักก่อนนะคะ อดอกไม้มีกี่ดอกนับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ใส่เลขสาม วงที่สองมีกี่ดอก หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ใส่เลขสามนะคะ ทั้งสองวงจะมีจำนวนเท่ากันนะเลขสามเหมือนกันให้ใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไปนะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ด้านนี้นะคะ วงแรกนะคะจะมีดินสออยู่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ วงที่สองจะมี หนึ่ง สอง แล้วก็สาม นักเรียนดูซิว่าจำนวนตัวเลขจะไม่เหมือนกันแล้วเห็นไหมคะ วงแรกจะเป็นเลขสี่ วงที่สองจะเป็นเลขสามนะคะ แสดงว่าต้องใส่เครื่องหมาย ไม่เท่ากันลงไปนะคะ ทีนี้เรามาลงมือทำนะคะ ข้อที่หนึ่ง ดูซินับด้วยกันเลยว่ามันมีกี่อันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ใส่เลขห้าลงไปเลยค่ะในช่องว่าง ต่อไปฝั่งนี้บ้าง วงที่สองบ้างอ่านับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ใส่เลขห้าลงไปอ่า เลขห้ามันเหมือนกันเลยนะคะ ต้องใส่ เครื่องหมายอะไรลงไป เครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับลงไปนะคะ เอาเอาที่ความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ถ้าตัวเลขที่เหมือนกันให้ใส่เครื่องหมายเท่ากันลงไปนะคะ ตัวเลขไม่เหมือนกันให้ใส่เครื่องหมายไม่เท่ากันลงไปตรงนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้คือเครื่องหมายเท่ากับหรือเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ เสร็จแล้วข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่แล้วก็ข้อห้าให้ทำเหมือนกันเลยนะคะ นับจำนวนภาพให้ดีๆว่าเป็นตัวเลขอะไรแล้วใส่ตัวเลขนั้นลงไปนะคะ เข้าใจแล้วลงมือทำเลยค่ะ อ่าทีนี้หน้าต่อไปนะคะ หน้านี้ เขียนตัวเลขแล้วใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงไปในช่องว่างนะคะอ่าดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างกล้วยอ่ามีทั้งหมดกี่ลูกนับดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ใส่เลขหกลงไปอ่าวงกลมที่สองมีหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ใส่เลขสี่ลงไปอ่าทีนี้ดูนะคะว่าระหว่างเลขหกกับเลขสี่ ให้ดูข้างหน้าเป็นหลักนะคะ นักเรียนคะดูข้างหน้าเป็นหลักว่าอ่าเลขหกมันจะมากหรือน้อยนะคะ ถ้ามากกว่าให้อ้าปากกินมันเลย กินตัวเลขที่มากกว่านะคะ หรืออ่าใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ ต่อไป อ่ารูปต่อไปนะคะ ตัวอย่างรูปต่อไป ดินสอ หนึ่ง สอง สาม ก็ใส่เลขสามนะคะอ่าวงกลมนี้บ้างอ่านับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ก็ใส่เลขห้า ทีนี้ ดูข้างหน้านะคะ ดูตัวเลขข้างหน้าเป็นหลัก อันนี้คือเลขสาม อันนี้เลขห้า ฝั่งนี้จะน้อยกว่า เราก็เอาน้อยกว่า เอาแหลมๆนี่แหละค่ะ ทิ่มตูดลงไปเลยค่ะ ตรงตัวเลขสามลงไป เป็นสัญลักษณ์แทน อ่า แทนนะคะจำนวนน้อยกว่านะคะ อ่า ทีนี้มาดูข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า แล้วก็ข้อหก อ่า ให้ทำตามตัวอย่างเลยนะคะ ต่อไป หน้าต่อไปนะคะ